สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ 27 พฤษภาคม 2557 ค่ะ สำหรับกลยุทธ์การลงทุนในทองคำวันนี้นะคะ ให้เล่นเก็งกำไรในกรอบทองบาทละ 19,850 ถึง 21,150 หรือ 1,285 ถึง 1,305 ดอลลาร์ต่อออนซ์ โดยให้ตัดขาดทุนหากราคาหลุดกรอบที่ให้ไว้ สำหรับในราคาทองคำในวันนี้นะคะ ราคาทองคำเคลื่อนไหวในกรอบแคบๆ เนื่องจากตลาดซื้อขายทองคำสหรัฐปิดทำการเนื่องในวันเมโมเรียล แต่ราคาทองคำยังได้รับแรงหนุนจากนายมาริโอ ดากิ ประธานธนาคารกลางยุโรป เปิดเผยว่า ทางคณะผู้ร่างนโยบายมีความพร้อมที่จะใช้มาตรการใหม่ในการประชุมเดือนหน้า หากอัตราเงินเฟ้ออยู่ที่ระดับต่ำต่อเนื่องนานเกินไป โดยนายมาริโอมองว่าสิ่งที่ควรจับตามองเป็นอย่างยิ่ง ได้แก่แนวโน้มเงินเฟ้อที่อยู่ระดับต่ำ กระแสคาดการณ์เงินเฟ้อที่ปรับตัวลดลง รวมถึงสินเชื่อในบางประเทศ โดยปัจจัยเหล่านี้ต้องจับตามองอย่างใกล้ชิด เพื่อไม่ให้เงินเฟ้ออยู่ในระดับต่ำเกินควรเป็นเวลานานเกินไป ราคาทองคำสามารถสร้างฐานเหนือทองบาทละ 19,900 หรือ 1,290 ดอลลาร์ต่อออนซ์ได้ แต่ยังมองเป็นการพักฐานออกข้างในกรอบทองบาทละ 19,850 ถึง 24,000 หรือ 1,285 ถึง 1,320 ดอลลาร์ต่อออนซ์ เนื่องจากเคลื่อนไหวในกรอบดังกล่าวมา 8 วันทำการ และยังขาดปัจจัยหนุนใหม่ๆ ที่จะทำให้ราคาทองคำมีความผันผวน สำหรับตัวเลขเศรษฐกิจที่มีผลต่อราคาทองคำวันนี้นะคะมี 3 รายการ 1 เวลา 1 ทุ่มครึ่ง มีคำสั่งซื้อสินค้าคงทนพื้นฐานสหรัฐ 2 เวลา 2 ทุ่ม 45 นาทีมีดัชนีภาคบริการสหรัฐมาร์กิต และ 3 เวลา 3 ทุ่ม มีความเชื่อมั่นผู้บริโภคสหรัฐ และอย่าลืมติดตามบุญครองพร Night Report ได้ในช่วงเวลาประมาณ 18 นาฬิกานะคะ แล้วกลับมาพบกับบุญครองพร Morning Report ได้ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ